ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเช็คน้ำครับ เอาห่างๆหน่อยจะได้ใส่ข้อต่อสบายสบาย เราจะมาเช็คน้ำครับเขาบอกว่าน้ำมันไม่ไหลนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเช็คดูว่าตัดต่อดูครับว่า มันตันไหม อาการมันหนักไหม เราจะเช็ค
เดี๋ยว
น้ำดูก่อน
เอาเลย
เราต้องตัดดูก่อนครับถึงจะรู้ว่าน้ำแรงไม่แรง พอเราไปเปิดดูที่ปลายต้นทางปลายทางมาแล้วครับมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แรงเป็นบางก๊อกครับแต่อีกบางก๊อกมันก็ไม่แรงอย่างสมมุติว่ามันมีสิบก๊อกเราเปิดแค่แรงแค่สองก๊อกก๊อกที่สามก็ไม่ไหลแล้วก็แสดงว่าความแรงความแรงของมันตกลงไปก็แสดงว่าท่อมันตันครับ นี่เราก็จะมาลองเช็คดูนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ดีๆมีคุณภาพให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับไปเลยครับ ดูคลิปกันเลย ลองตัดดูนะครับ เป็นการเช็คเช็คท่อน้ำรั่วไม่รั่วแรงไม่แรงครับ เอ่ออันนี้เขาไม่เรียกว่าหาท่อรั่วครับหาว่าท่อน้ำตันไม่ตันครับ ตันป่ะ
เออไม่แปลกใจแล้วล่ะ ดูเด็ก
เออ เดี๋ยวลองลองลองเปิดน้ำมือดิ
นี่ไง ไม่แปลกใจ
มันแรงด้วยไหม ลองน้ำพุ่งแรงนะ
คิดว่าแรงอ่ะแต่
มาจากชั้นแปดเลยนะ
คิดว่าแรงแต่ไม่เต็มท่ออะ
แค่นี้เองเหรอ
เนี่ยมันตันนี่ไง
ก็ไม่ก็ไม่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 แรงนะ
ไม่แรงใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่แรง
เพราะผมไม่แปลกใจ
ยกท่อขึ้นให้พี่ให้ให้ท่านผู้ชมดูดิ ท่อลอยๆหน่อย โอ้พอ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 แล้วไม่แรงไม่แรง ไม่แรง อย่างนี้ไม่ถือว่าแรง พอปิด เราต้องไปดูข้างล่างแล้ว
มันตันแบบขอบมาหมดเลยเนี่ย
อืม
เหลือรูนิ้วเดียวอะตอนเนี้ย
ไม่แรงเลยครับพี่น้อง ท่านผู้ชม นี่คือน้ำมาจาก เราจะให้ดูนะครับ นู่นครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาจากชั้นแปดครับ ตึกมันมีหกเจ็ดชั้นแต่ว่ามันจะมีชั้นที่แปดคือว่าชั้นที่ไว้แท้งน้ำครับ มันจะลงมาข้างล่าง ตึกแปดชั้นแรงส่งแค่นี้นับ คิดว่าก็ไม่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 ใช่แล้วครับ ไม่ได้ แรงน้อยเกินไป
นี่ไงมันติดเนี่ย
ติดข้องอป่ะ นี่ข้องอ
ที่ดินเลยแหละ
อืม จะเป็นยังไงนั้นรอรับชมต่อไปเลยครับเราก็ตัดดูแล้วครับ ปรากฏว่า ไม่ค่อยแรงครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ต้นทางมันครับ ไปดูต้นทาง
ต้นทาง
ต้นทางว่ามันจะแรงไหม เมื่อกี้เราตัดที่ปลายทาง เอ่อไม่ไม่ไม่ถึงกับปลายทางมากครับเป็นกลางทางครับ กลางทางท่อไม่แรงครับ น้ำส่งมาจากชั้นแปดมันต้องแรงกว่านี้ครับ
ไม่แรง
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นทางมันที่ลงจากตัวตึกเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงครับ บายครับไปดูกันไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆตามมาเลยครับพี่น้อง
โยโย่
นี่ดูบรรยากาศ นี่ครับบ่อปลานะครับ เห็นไหมครับตรงท่อ ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ที่เราจะไปตัดดูครับ แต่เราไม่ลงน้ำครับ มันจะมันจะมีสะพานอยู่นี่ครับสะพาน เดินข้ามสะพานครับ ไปกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลงเรือกัน ลงเรือครับพี่น้อง เป็น ก็คือพี่น้องตั้งฉายาให้ครับช่างเล็กซ่อมได้ซ่อมได้ทุกอย่างครับ เราสิลงเรือกัน ลงเรือพายเรือไป ไปจุดเกิดไปเบิ่งจุดเกิดเหตุครับ จุดที่ท่อน้ำมันตัน ครับนี่ ศาลาท่าเรือครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือกัน นี่ครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ครับ ปลาเยอะมากเลย
พี่เอาเชือกออกให้หน่อย
ปลาเยอะมากๆ เรือมาแล้ว เดี๋ยวเขาสีลงเรือกันครับใครจะลงเนี่ย มึงมาถือกล้องไว้ เราจะลงเรือกันครับมาลงเรือครับ ทุกอย่างครับช่างเล็กทำได้ทุกอย่าง ลงใต้ถุนห้องใต้ดิน ขึ้นบนอากาศ รวมถึงวันนี้ เราจะมาลงเรือกันอันนี้เรือลำใหม่นี่หว่าใช่ป่ะ
ลำเก่า
ลำเก่ามันสีเขียวไม่ใช่เหรอ
แล้วผมอ่ะ
รอรอปอกูทำกลับเดี๋ยวเราเปิดน้ำว่าน้ำจะแรงไหม
ให้ ให้ผมถ่ายตรงเนี้ย
อ่า ภาพมาด้วยครับ ลงเรือครับพี่น้องนี่คือ อาชีพลูกจ้างระดับของช่างเล็กนะครับ
<laughs>
พายเรือเป็นว่าครับมาพายเรือกันเด้อพี่น้องเด้อ
หรือท่อใต้ถุนครับ ทักทายแฟนคลับหน่อยครับ ทักทายแฟนคลับหน่อย มองไม่เห็นแล้ว เขามาแล้วครับพี่น้อง เขามาแล้วครับ
โคตรแรงอ่ะ
เขามาแล้วครับ เขากลับมาแล้วครับ
เล่นน้ำพี่น้องฮ้อนบ่มาเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ทั้งต่างประเทศเด้อครับเด้อมาเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านแน่ประเทศทุกประเทศแล้วครับ นี่ละคืองานของช่างเล็กครับมีทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ครับอย่างที่สำคัญกำลังทรัพย์ต้องถึงนะครับพี่น้อง
ซับนี่เงินหรือ subscribe ครับ
subscribe นะครับ
<laughs>
ตอนนี้ต้องการยอดวิวมากมากเลยครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้กาวแห้งไปเปิดน้ำนะยังไม่รอดยังนะเอาไปให้ใจตอนนี้เราก็ทดสอบ เป็นที่รู้แน่ชัดแล้วนะครับว่ามันบ่แห้งครับพี่น้องเราก็ต้องรออันนี้เราเขาประกอบเขาคือเก่าครับทากาวแล้วก็ใส่ข้อต่อเขาคือเก่าครับให้มันอยู่คือเก่าอยู่ดังเดิมครับให้เขาได้ใส่น้ำไปก่อนรอเวลาที่เขาเสนอราคาถ้าเขาราคาเขาผ่านเขาก็ได้มาเฮ็ดครับถ้าบ่ผ่านเขาก็หาเจ้าอื่นมาเฮ็ดครับเขาสู้ราคาเขาบ่ไหวก็มีเยอะแยะครับหลายเจ้าครับที่เขาสู้ราคาเขาบ่ไหวเขาก็บ่เฮ็ดเขาก็จ้างเจ้าอื่นมาเฮ็ดครับนี่ก็เป็นการมา survey ครับเสนอราคาไป
Survey แปลว่า
survey แปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเราจะบอกให้ชะเออเอิงเอยเออเออเอิงเอย survey แปลว่าอะไรครับทายเยอะนะครับฝาหาอย่าไม่ต้องกลัวรั่วนะครับมื้อนี้ทีมงานเขาก็มีแค่สองคนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ทีมงาน
เป็นทีมงานเขาที่ใหญ่โตมโหฬารมากครับมีแค่สองคนครับ
มันเยอะครับ
อืมดึงมาข้างบนดึงมาได้ฟังทางวาวดึงมาได้เออเออแรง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 มันเป็นทางงอเฉยเออเข้าป่ะ
เข้าเด็ก
แจ๋ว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  ครับ กะ คือเก่าเนาะครับเนาะ ถ้ารักถ้าชอบคลิปนี้ถ้า เห็นว่ามีประโยชน์ นิดๆก็อย่าลืมกดติดตามครับกดติดตาม
นิดนิด
กด subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อ
นิดนิด
และเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับ ทุกคอมเมนต์มีค่าเสมอครับ มีค่าทุกคอมเมนต์ครับอืม อาจจะได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ให้ทุกคนแล้วครับ ไม่เว้นแต่ละคนทุกคนมีค่าเท่ากันหมดครับสำหรับช่างเล็กครับรักพี่รักน้องทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อำลาพักจากกันเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อจูดีมีแฮงครับพี่น้อง